ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ 17 ตุลาคม 2566 สำหรับคนที่เกิดวันพุธวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันพุธวันนี้นะคะ หลายๆคนมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลในประเทศหรือต่างประเทศนะคะ ช่วงนี้นะช่วงนี้งานคุณเยอะนะงานเหนื่อยงานหนักงานเยอะนะคะ คุณจะต้องอดทน แต่คุณจะหลายๆคนกำลังรอข่าวดีเรื่องความรัก คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางเดินทางแล้วดี เดินทางได้เงินได้ทองได้โชคได้ลาภและได้เจอคนที่ใช่คนที่ชอบคนที่คุณคิดถึงนะคะช่วงนี้นะคะไพ่การเงินค่อนข้างดีนะคะ มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะไพ่เศรษฐีมานะคะ ใครที่คิดรอคอยนะคะ คนต่างประเทศนะคะ จะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีจากทางไกล จะได้รับเงินนะคะ ระวังสุขภาพของตัวคุณนะคะ ช่วงนี้พักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอ นอนไม่ค่อยหลับหรือไม่มีเวลาแม้แต่จะพักผ่อนนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือทะเบียนรถเลขที่บ้านและเด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีม่วง สีเขียว สีแดง สีเหลืองให้โชคเลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 119 แล้วก็ 21 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ